น้ำหัวปลีที่คุณแม่หลายคนไว้วางใจเพราะรสชาติอร่อยและมีหลากหลายรสชาติช่วยให้ดื่มง่าย ผลิตจากหัวปลีคุณภาพดีจากธรรมชาติออร์แกนิก 100% ที่ได้รับงานวิจัยจากธรรมศาสตร์รับรองว่าพันธุ์หัวปลีที่ทางแบรนด์เลือกใช้มีสารสำคัญในการเพิ่มน้ำนมสูงสุดทำให้ได้ทั้งน้ำนมและคุณประโยชน์ที่มากกว่าไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลให้กวนใจไม่ใส่สารกันบูดโรงงานผลิตได้มาตรฐาน GMP HACCP และอย.ที่สำคัญคือผ่านกระบวนการพาสเจอร์ไรส์มาอย่างดีครบทั้งความอร่อยและสารอาหารครบถ้วนโดยผ่านการผลิตอย่างมีมาตรฐานและปลอดภัยแบบนี้นี่เองจึงให้คุณแม่หลายคนเลือกดื่มครับโปรโมชั่นพิเศษราคาโปรโมชั่นเมื่อซื้อยกลังเพียง990 บาทจากปกติขวดละ85 บาท คลิก คุณแม่หลายคนอาจประสบปัญหาสารอาหารไม่เพียงพอหลังคลอดผิวพรรณไม่เปล่งปลั่งและผมร่วงมากกว่าปกติแถมยังต้องกังวลเรื่องปริมาณน้ำนม น้ำหัวปลีสูตรรวมและผสมงาดำช่วยคุณได้ ด้วยส่วนผสมธัญพืชและสมุนไพรที่หอม พร้อมให้รสชาติที่อร่อยดื่มง่ายและหวานน้อย โดยเฉพาะสูตรซุปเปอร์หัวปลีพลัสที่ได้ความหวานจากหญ้าหวาน เรียกได้ว่าช่วยทั้งบำรุงความสวยของคุณแม่ควบคู่ไปกับการบำรุงน้ำนม เป็นการผสมผสานอย่างลงตัวครับ น้ำหัวปลีที่ให้ความหวานด้วยอินทผลัมแต่ก็ยังคงมีสูตรให้เลือกมากมายถึง 5 สูตรทั้งดั้งเดิมพุทราจีนมะขามเสาวรสและขิงทำให้รสชาติดีดื่มง่ายโดยที่ไม่ใส่วัตถุกันเสีย จุดเด่นของยี่ห้อนี้อีกอย่างที่เรียกได้ว่าครองใจคุณแม่ทุกคนคือใช้ส่วนผสมสกัดจากธรรมชาติอย่างแท้จริง เพื่อให้คุณแม่ได้บำรุงสุขภาพและร่างกายได้อย่างเต็มที่นอกเหนือจากการเพิ่มน้ำนมแถมยังได้รับมาตรฐานจากอย.เรียกได้ว่าสะอาดและปลอดภัยแถมยังได้ประโยชน์ทั้งคุณแม่และคุณลูกเลยทีเดียวครับ หากคุณแม่ต้องการความสดชื่นในการเพิ่มน้ำนม น้ำหัวปลีผสมอินทผลัมกล่องนี้ช่วยคุณได้ ด้วยส่วนผสมธรรมชาติแท้ที่ให้คุณแม่ดื่มได้ง่ายแบบไม่แต่งสี แต่งกลิ่นและวัตถุกันเสียที่สำคัญเป็นเครื่องดื่มที่ให้พลังงานเพียง 110 กิโลแคลอรี่จึงเหมาะกับทั้งคุณแม่ตั้งครรภ์และคุณแม่ให้นมบุตรที่ต้องการดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ ผลิตด้วยมาตรฐานที่ทันสมัยเพื่อให้ได้น้ำหัวปลีที่ดื่ม พกพาง่ายและสามารถเก็บรักษาได้นานจนสามารถซื้อเก็บไว้ที่บ้านเป็นลังเลยครับ เครื่องดื่มที่จะช่วยให้คุณแม่รู้สึกสดชื่นได้ทั้งแบบร้อนและเย็น พร้อมให้คุณค่าในการเพิ่มน้ำนมอย่างเต็มที่ เพราะเป็นน้ำหัวปลีที่สกัดจากธรรมชาติแท้ 100% ได้รสชาติหวานจากอินทผลัมและความเปรี้ยวจากมะนาว ซึ่งเป็นรสชาติจากธรรมชาติ ผ่านกระบวนการผลิตได้รับการรับรองมาตรฐานทั้ง GMP HACCP แถมยังมีอย.ฮาลาลและเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพเพื่อให้มั่นใจว่าคุณแม่และเด็กได้ประโยชน์จากเครื่องดื่มอย่างปลอดภัยมากที่สุดครับ แค่ชื่อยี่ห้อก็บอกแล้วว่ารสชาติดีและคุณประโยชน์มาแบบเน้นๆ ด้วยความพิเศษในกระบวนการผลิตที่ผ่านการฆ่าเชื้อด้วยแรงดันและอุณหภูมิที่สูง มั่นใจได้ว่าปลอดภัยแต่ยังคงความอร่อย เก็บรักษาไว้คุณค่าไว้ได้นาน เพราะบรรจุในซองแบบรีทอร์ตพกพาและดื่มง่ายและรวดเร็วเพียงแค่ฉีกเทใส่แก้วก็ดื่มได้ทันทีไม่ผสมวัตถุกันเสียมีให้เลือกถึง 3 สูตรทั้งสูตรกลมกล่อมหวานน้อยและผสมน้ำมะเขือเปราะสมุนไพรไทยบำรุงครรภ์ที่หาไม่ได้ในยี่ห้ออื่น มีแต่ความพิเศษที่ดีเฉพาะตัวเลยครับ เครื่องดื่มน้ำหัวปลีที่นอกจากจะช่วยเพิ่มน้ำนมให้กับคุณแม่ แล้วยังเสริมวิตามินต่างๆ เพื่อบำรุงสุขภาพและร่างกายของคุณแม่อีกด้วย นอกจากนี้ยังแคลอรี่ต่ำเพราะใช้ความหวานจากส่วนผสมธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องเติมน้ำตาล อร่อยได้แบบไม่เติมแต่งและไม่ใส่วัตถุกันเสีย บรรจุขวดด้วยกระบวนการที่ได้มาตรฐานไม่ว่าจะเป็น GMP HACCP และอย.จึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัยกับคุณแม่และคุณลูกอย่างแท้จริง รวมถึงสามารถเก็บได้นานโดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นอีกด้วยครับ เครื่องดื่มหัวปลีแบบผงยี่ห้อนี้มีรสชาติที่กลมกล่อม อร่อยมีความหอมอ่อนๆจากส่วนผสมของขิงและใบเตยรสละมุนดื่มง่ายเป็นที่ถูกใจของคุณแม่หลายคน นอกจากนี้ยังไม่ใส่วัตถุกันเสียหรือสารสังเคราะห์ผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐานให้สารประโยชน์มากมายที่ช่วยบำรุงสุขภาพ ช่วยให้คุณแม่มีปริมาณน้ำนมมากขึ้น เพียงพอกับความต้องการของลูกน้อย สามารถดื่มได้ทั้งระหว่างตั้งครรภ์และหลังคลอด ชงร้อนก็อร่อยชงเย็นก็ชื่นใจครับ น้ำหัวปลีสูตรเร่งน้ำนมที่ไม่เพียงแต่ได้คุณค่าจากหัวปลี แต่ยังเพิ่มประโยชน์จากไม้นมนาง ซึ่งเป็นเปลือกไม้จากไม้ทางภาคเหนือมีคุณสมบัติในการช่วยเพิ่มน้ำนมโดยเฉพาะ และยังได้คุณค่าจากอินทผลัมที่อุดมไปด้วยแคลเซียม เหล็กและโพแทสเซียม ซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็นสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์และหลังคลอด พร้อมให้รสชาติที่หวานแบบพอดีผ่านการผลิตบรรจุขวดแบบสเตอริไลซ์จึงสะอาดและได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับ คุณแม่จึงดื่มได้อย่างมั่นใจครับ อีกหนึ่งยี่ห้อที่อร่อยครองใจคุณแม่มือใหม่มากมาย เพราะมีรสชาติดีดื่มง่ายเหมือนดื่มน้ำผลไม้ทั่วไป ด้วยวัตถุดิบหัวปลีเกรดดีผสานเข้ากับรสหวานธรรมชาติจากอินทผลัม ไม่ใส่สารสังเคราะห์และวัตถุกันเสีย ทั้งยังผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน สะอาดและปลอดภัย สามารถดื่มได้ตั้งแต่ยังตั้งครรภ์เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเรื่องน้ำนมและบำรุงครรภ์ไปในตัว ไปจนถึงการเพิ่มปริมาณน้ำนมมากขึ้นหลังคลอด มีแต่สิ่งดีๆอัดแน่นขนาดนี้คุณแม่ห้ามพลาดเลยนะครับ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด